แม่ตั้งครรภ์ป้องกันไม่ให้ลูกติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้ไปฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ วันนี้นำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่กำลังรู้สึกกลัวแล้วก็กังวลนะคะสำหรับเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นั่นเอง คุณแม่ตั้งครรภ์จะมีวิธีป้องกันอย่างไร ไม่ให้ลูกของเราในท้อง หรือว่าในระหว่างการคลอดขณะคลอดเนี่ยไม่ให้ติดเชื้อโควิด เรามาลองรู้วิธีกัน วิธีที่หนึ่งนะคะ คือแม่ตั้งครรภ์เนี่ยค่ะจะต้องดูแลตัวเองนะคะ ไม่ให้มีโอกาสที่จะรับเชื้อไวรัสโคโรนา โดยนะคะแม่ต้องปฏิบัติดังนี้ หนึ่งจะต้องพักผ่อนอยู่กับบ้าน ก็คือพูดง่ายกักตัวเองอยู่กับบ้านนะคะ ดีที่สุดนะคะ ป้องกันตัวเองไปสัมผัสกับคนอื่น อันที่สองนะคะ ถ้าจำเป็นจะต้องออกจากบ้าน เช่นจะต้องมาโรงพยาบาลมาคลินิกนะคะ มาฝากครรภ์ตามนัด เมื่อคุณแม่ออกจากบ้านอย่าลืมพกแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นนะคะ ถึงจะฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนาได้ แล้วก็ให้กดล้างมือบ่อยๆ ไม่ว่าเราจะสัมผัสที่เป็นปุ่ม เป็นกดลิฟต์หรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะ ลูกบิดประตูหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อล้างมือทุกครั้งนะคะ แล้วก็สำคัญสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ ป้องกันแพร่คนอื่นแพร่เชื้อมาหาเรา แล้วก็อย่ามือของเรานะคะ สัมผัสตาจมูกแล้วก็ปาก เพราะว่าโอกาสที่เชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยจะเข้าหาตัวเราได้ง่าย ถ้าคุณแม่ติดนะคะ โอกาสที่ลูกในครรภ์ก็จะติด ซึ่งยังไม่มีวิจัยที่รับรองแน่ชัดนะคะ ว่าลูกของเราจะติดหรือไม่ในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์หรือระหว่างการคลอด แต่ก็ให้ป้องกันไว้ดีที่สุด คุณแม่ตั้งครรภ์จะต้องไม่ติดนะคะ ดีที่สุดเลย แล้วก็เมื่อคุณแม่ออกจากบ้านใช่ไหมคะ ป้องกันตัวเองแล้วเมื่อเข้าบ้าน คุณแม่จะต้องถอดรองเท้าเท้าตัวเองไว้นอกบ้านนะคะ แล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่าขึ้นไป กระเป๋า โทรศัพท์มือถือกุญแจรถหรือของใช้อื่นๆนะคะ ที่เรามีความเสี่ยงสัมผัสกับคนอื่นเนี่ย เราจะต้องฆ่าเชื้อนะคะ ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์นั่นแหละค่ะ แล้วค่อยนำกลับมาใช้ในบ้านนะคะ อย่างเช่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ ฆ่าเชื้อให้สะอาดนะคะ แล้วค่อยกลับมาใช้ในบ้านสำคัญที่สุดนะคะ ถ้าเป็นไปได้ไปที่แออัดมากๆ คนเยอะๆนะคะ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ ก็จะยิ่งดีมากๆ ก็คือการป้องกันไว้ก่อนนะคะ จะดีที่สุด อ่า แล้วก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเฝ้าระวังคนที่อยู่ในครอบครัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามีหรือว่าลูกนะคะ นำพาหะหรือถ้ามีโอกาสที่เขาจะแพร่เชื้อหาเรา เราก็ต้องป้องกันนะคะ แยก ตัวเราออกจากตัวเขานั่นเอง แล้วก็อีกสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าคุณแม่มีอาการเจ็บป่วยไม่สบายขันเนื้อคันตัว นำมาด้วยมีไข้ ไอมีน้ำมูก หรือหายใจลำบากต้องรีบมาพบคุณหมอทันทีนะคะ ไม่ว่าคุณแม่จะมีความเสี่ยงสัมผัสกับคนที่มีโอกาสติดโคโรนาไวรัส หรือว่าถึงแม้เราจะไม่ได้ไปพื้นที่เสี่ยงนะคะ แต่ถ้าเรามีอาการดังกล่าวเราก็ต้องรีบมาโรงพยาบาล ซึ่งเชื้อไวรัสนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสหรือไม่มีโอกาสถ่ายทอดไปหาลูกหรือไม่ก็ตาม เราต้องต้องป้องกันไว้ก่อน เพราะว่าเห็นไหมคะ เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเทศอังกฤษมีแล้วนะคะ ที่คุณแม่นะคะ คลอดลูกแล้วปรากฏว่าลูกมีเชื้อไวรัสโคโรนาช่วงแรกเกิดเลยนะคะ ผลตรวจของคุณแม่พบปรากฏว่าคุณแม่มีเชื้อไวรัสโคโรนาอยู่ในร่างกาย แล้วมาคลอดก็ทำให้ลูกติดได้นั่นเอง ซึ่งการติดไม่รู้ว่าติดในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์หรือว่าติดในช่วงที่คุณแม่คลอดนั่นเอง จากเชื้อไวรัสที่อยู่ในตัวคุณแม่ เพราะฉะนั้นดีที่สุดป้องกันไม่ให้ลูกติดก็คือคุณแม่จะต้องไม่มีเชื้อไวรัสโคโรนาในร่างกายนะคะ แล้วก็หากคุณแม่คลอดแล้ว ถ้าสงสัยว่านะคะ เรามีอาการของการมีเชื้อไวรัสโคโรนาหรือระหว่างที่คุณหมอกำลังตรวจเชื้อผลยังไม่มา แนะนำให้คุณแม่งด ให้นมลูกไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งให้ลูกกินนมแม่นั่นเอง จนกว่าผลการตรวจเชื้อออกมานะคะ ว่าเราไม่มีเชื้อไวรัสโคโรนาถึงสามารถให้ลูกกินนมไว้ก่อน ถึงแม้เชื้อไวรัสนะคะ จากการวิจัยก็คือจะไม่ผ่านทางน้ำนมก็ตาม แต่ว่าเชื้อไวรัสโคโรนาเรายังไม่มีวิจัยยังไม่มีข้อมูลใดๆนะคะ ที่จะรองรับว่าผ่านทางน้ำนมหรือไม่ เพราะว่าเป็นโรคใหม่ที่ระบาดใหม่ขึ้นมานั่นเอง อยากให้คุณแม่ทุกคนนะคะ ดูแลตัวเองให้สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ คลอดปลอดภัยทั้งคุณแม่และคุณลูก เพราะฉะนั้นดีที่สุดเราจะต้องป้องกันตัวเองนั่นเองนะคะสำหรับความรู้ดีๆก็นำมาฝากคุณแม่ในการป้องกันลูกไม่ให้ติดไวรัสโคโรนาได้อย่างไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามได้เลยนะคะ ความรู้ดีๆนำมาฝากให้ในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ